สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้แต่งจัดเต็มแต่งพิเศษสุดๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันครับ ว่าเขามีอะไรกันบ้าง ไปครับ สกู๊ปฝากระโปรง two-tone สีขาวตัดดำด้านนะครับ สวยงามจริงๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ กระทิงนะครับยังเป็นกระทิงสีแดง มาที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นรุ่น Extreme นะครับอ่าให้ความดุดันนะครับ ford Ford อยู่ที่กระจังเลยครับ ตัวนี้เป็นกระจังเหล็กทั้งชุดเลยนะครับ ยาวลงมาถึงกันชนหน้าเลยนะครับ ตัวกันชนหน้าก็ยังเป็นเหล็กเหมือนกัน ตัวนี้นะครับให้ความเป็นเอกลักษณ์ของตัว Extreme นะครับ สวยงามเท่ดุดัน เหล็กทั้งดุ้นไม่เกรงใจคันหน้าเลยครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับ ตัวนี้ใช้คิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อฟันเฟืองนะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็นะครับ เห็นสีแดงข้างในไหมครับ อันนั้นคือปีกนกออปชั่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปีกนกออปชั่นนะครับ ตัวรถนะครับยก สอง นิ้วนะครับ แล้วก็เสริมด้วยโช้ค Profender นะครับ เป็นโช้ค Profender นะครับ อ่า เห็นไหม เป็นโช้ค Profender ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ปรับ แปด ระดับนะครับ ให้กับตัวรถนะดูเท่นะครับ แล้วก็ดูบึกบึนใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนล้อนะครับ ตัวนี้ยางเราใช้ยางของ Toyo Tires นะครับ อ่า แม็กนะครับ แม็กของ Vampire นะครับ ขนาดยางนะครับ สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ Open Country อาร์ ที ล้อโตๆไปเลยครับ เพิ่มความเท่ของตัวรถด้วยสติกเกอร์ลายเสือเขี้ยวดาบ เท่มากๆเลยครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ เป็นของ Hamer นะครับ ตัวนี้เป็นบันไดข้างรุ่น Shadow นะครับ ให้ไฟส่องสว่างที่ด้านล่างนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Roll Bar Hamer รุ่น Warrior นะครับ โอ้โห เท่มากๆเลย มีไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ให้ด้วย กระบะท้ายเป็นกระบะท้ายไฟฟ้าของ Hamer เช่นกัน โช้คด้านหลังเราก็เปลี่ยนเป็นของ Profender เหมือนกันนะครับ เป็น Profender นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ปรับแปดระดับเหมือนกัน เป็นไงครับ เท่ไหม จัดทรงสวยๆ รับกับคิ้วล้อฟันเฟือง ยางล้อโตๆ กับแม็กเท่ๆเสริมหล่อให้กับตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ด้านท้าย ฝาครอบถังน้ำมัน ครอบไฟท้าย แล้วก็ครอบท้าย Ford และยังมี Acrylic Ranger สวยๆ ด้วยครับ กันชนท้ายเหล็ก Hamer รุ่น Nova ไฟถอย แอล อี ดี พร้อมห่วงโอเมก้า รับกับปลายท่อคู่ เอช เค เอช เท่มากๆเลยครับ ด้านข้างนะครับยังมีกาบข้างวิกเตอร์ให้อีกต่างหากนะครับ อยากแต่งรถเท่ๆแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ